สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่เฉาก๊วยนางงามนะคะ วันนี้จะพามาดูนะคะ วันนี้เราว่างจากการทำเฉาก๊วยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ เตรียมของขายแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะพามาดู รถนางงามนะคะ อันนี้เป็นคันที่ขายอยู่ปัจจุบันนะคะ นี่นะคะ คันที่ขายอยู่ปัจจุบันนะคะ ตอนนี้นะคะ ที่นางงามขับออกไปขายทุกวันนะคะนี่นะคะ ตอนนี้เราออกแบบ รถขายของเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกแบบเองนะคะ ขายเอง อันนี้จะเป็นอีกคันหนึ่ง อันนี้จะเป็นอีกคันหนึ่งนะคะ อันนี้ซึ่ง เรากำลังจะโมดิฟายใหม่นะคะ เป็นรถคันแรก เป็นรถคันแรกในชีวิตของ นางงามเลยนะคะตัวนี้นะคะนี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้เราก็เดี๋ยวกำลังจะมาทำแล้วก็จะมาออกแบบนะคะ ตอนนี้ นี่นะคะ แล้วเอามาล้างก่อนนะคะ อันนี้มาจอด เอาไว้หลายปีแล้ว ตอนแรกเคยโพสต์ขายแล้วนะคะ รอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนใจแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่ขายแล้วค่ะ เอาไว้ทำเงินทำทองนะคะ ให้กับเฉาก๊วยนางงามนะคะ ตอนแรกกะว่าไม่ นะคะ นี่นะคะ เป็นรถ ขายเฉาก๊วยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นรถ พ่วง3ล้อนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะคะยินดีต้อนรับสู่เฉาก๊วยนางงามนะคะวันนี้เราเอา รถอีกคันหนึ่งมาล้างนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามาทักทายกันนะคะ เราจะเคาะสนิมกันนิดนึงนะคะนี่นะคะ <coughs> พื้นนะคะ แน่นหนานะคะ อันนี้ต่อนะคะ ต่อ พี่ชาย เฉาก๊วยนางงามทำต่อเองนะคะพวกนี้นะคะ พี่ชายขายเฉาก๊วยอยู่ที่ พระประแดงนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะคะยินดีต้อนรับสู่เฉาก๊วยนางงามนะคะ อันนี้เราก็ <coughs> พี่ชายก็ให้มานะคะ เป็นมรดกที่พี่ชายให้มานะคะ นอกจากเครื่องมือทำมาหากินแล้วนะคะ ก็ยังมีรถพ่วงนี่แหละค่ะ พี่ชายให้มาอีกหนึ่งคันนะคะ นี่แหละค่ะ เราก็เอาไว้ต่อยอดในการค้าขายนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาล้างทำความสะอาดกันก่อนนะ <coughs> เดี๋ยวคอยพบกับรถเฉาก๊วยนางงามโฉมใหม่นะคะ เราออกแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ กับรถเฉาก๊วยนางงามโฉมใหม่นะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะคะยินดีต้อนรับสู่เฉาก๊วยนางงามนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทำเองนะคะ ต่อเองนะคะ เชื่อมเองออกเองนะคะ เฉาก๊วยนางงามนะคะ เราทำเองนะคะ รถที่ขายอยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็ต่อเองเชื่อม เองหมดนะคะ ก็ <coughs> ตรงนี้เราสามารถทำได้นะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้พาพี่ๆเพื่อนๆนะคะมา มาอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะ <laughs> อันนี้เป็นเครื่องมือทำมาหากินของเฉาก๊วยนางงามนะคะ อันนี้น่าจะรถคันนี้ไม่ต่ำกว่า 20 ปีแล้วนะคะ รถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะคะ แต่พ่วงนี้ก็หลายปีมากเลยค่ะพ่วงนี้นะคะ น่าจะเกิน 10 ปีแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เอามาขัดสีฉวีวรรณใหม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามีงบประมาณแล้วก็เราก็จะเปลี่ยนหน้ากากใหม่นะคะ ให้มันมีความสวยงามนะคะ เหมือนกับนางงามนะ เนี่ยนะคะ สีแดงนะคะ คันนู้นก็เปลี่ยนหน้ากากใหม่นะคะเป็นสีแดงแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้จะเป็นรถอีกคันหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นคันที่ วิ่งซื้อของ ในตลาดบ้านเรานี่แหละค่ะ จะเป็นรถ วิ่งที่ซื้อของนะคะ อันนั้นจะเป็นรถที่ขายอยู่ปัจจุบันนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับสู่เฉาก๊วยนางงามนะคะ วันนี้พาพี่ๆเพื่อนๆนะคะ มาดูนะคะ เตรียมคอยพบกับโฉมใหม่นะคะ ของเฉาก๊วยนางงามนะคะ ของรถขายเฉาก๊วยนางงามนะคะ ยังไงก็ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่คอยติดตามครับ เฉาก๊วยนางงามนะคะยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันได้นะคะ เช่นเคยนะคะ ที่ตลาดโต้รุ่งศาลเจ้าโรงทองนะคะอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะคะยังไงต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เราจะทำคลิปให้ดูกันหลากหลายนะคะ ยังไงก็ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะเตรียมการนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราออกแบบรถไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำนะคะ เราออกแบบไว้ตั้งนานแล้วล่ะค่ะ เป็นรถขายเฉาก๊วยนะคะ กับเฉาก๊วยนางงามอ่างทองนะคะยังไงก็ฝากในช่อง YouTube ของเฉาก๊วยนางงามอ่างทองไว้ด้วยนะคะ ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะ ฝาก Subscribe นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เดี๋ยวมีสิ่งดีๆนะคะ หนูจะมาลงให้ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ